Phutalive
โอเค
แล้วข้างนอกนี่เสียอะไรครับกำแพงข้างนอกเสียอะไรดี
สวยครับ สีขาวไงครับคุณฟังอะไรที่มันโง่มา
ข้างนอกเหมือนกันเหรอ
ต้องสีขาวครับผมบอกคุมโทนขาวไง โอ้
โอเค อ่ะต่อไป
ห้องยายผมนี่หมดไปกี่ล้านครับนี่
หมดไม่ถึงแสนครับไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะหมดไปหมื่นสามเอ้ยเออหมดไปหมื่นเจ็ด
อ๋อโอ
เออ
เอง
เค
หมื่นเจ็ด
หมดหมื่นเดียว
ครับโอ
เองครับ
ชิวชิว
เค
อ่ะต่อไปไอ้ตรงห้องห้องอะไร
อืม ขอขอขอที่นอนนะครับขอห้องรับแขกนะห้องรับแขก
ห้องรับแขกอ่ะนี่ไงตรงนี้ไง
เอาเป็นโซฟาสามตัวครับแล้วก็ทีวีจอใหญ่มาก นี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงข้างประตูเนี่ยครับ
มีอันนี้ไหมเอาไหมครับเอาไหมไม่ดีแบบติดหรูหน่อยอ่ะ เนี่ยไม่ดูทรงแล้วไม่ซื้ออันนี้
โซฟามาครับโซฟา อันนี้มันโต๊ะครับ
อ่ะโซฟาก่อนอ่ะ
ต้องโซฟาแบบตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆสามตัวแบบ
นี่ไง นี่อ่ะ
โอเคครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็หันมุม
หันไปทางไหน
หันหันไปติดมุมซ้ายสุดก่อนครับอันนี้ต้องติดมุมซ้ายโอเค
นี่เหรอ แล้วทีวีจะอยู่ตรงไหน
เนี่ยแหละ เดี๋ยว
มันต้อง
คุณวางไหมครับไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
โอเคกี่ตัวครับอ่ะเอ้ยมันทะลุกำแพง
สามตัวครับสามตัวแล้วก็วางแนวนอนหันหน้าไปทางนู้นครับ
อืม มันกดตัวไหนนะเทียนให้มันก๊อปปี้อ่ะ
ตัว ตัวอีตัวอี อ่า
ให้มันชิดอย่างนี้เลยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเอาเอาไปไว้ คือคุณเข้าใจไปตัวยูไหมครับคุณเข้าใจตัวยูไหม
ตัว ยู
ตัวยูครับ
นี่เหรอ
โอ้โหคนพ่อคนแม่มึงหันหน้าไปมองใครล่ะ มึงหันหน้าไปทางนู้นสิสัตว์
เฮ้ยอันนี้
โอเคไม่
อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละถอยหลังถอยหลัง
ติดกำแพงติดกำแพง
อ๋อนี่เหรอ
ถอยหลังติดกำแพง
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
สถาบันนี้โคตรควายเลยเฮีย
อันนี้เหรอ
ติดดีครับโอเคติดเลยติดเลย
อืมแล้วอีกอันหนึ่ง
อืมอีกอันก็เป็นตัวยูครับ นี่ไอ้คุณคุณไม่ต้องติดกันได้ไหมขยับขยับออกมา
นี่เหรอ
มึงก็มาไว้ฝั่งนี้ส
นี่เหรอิ
ไม่ใช่ โอ้ย
คือเหี้ยอะไรของมันวะเทียนอธิบายกูหน่อยดิ อ่ะเงี้ยอ่ะเงี้ย
อันนี้ซ้ายมึงมึงมาติดทางฝั่งฝั่งซ้ายสิ
อันนี้ติดฝั่งซ้าย
อันบนโอ้
อธิบายทีละตัวอธิบายทีละตัว
เอาตัวไหน
อย่าอยากตาย
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อน
อ่ะ โอ้ย
เอาตัวไหนก่อนก็บอกสิ
คือคือมึงย้ายมุมจากยูตรงอย่างเงี้ยเป็นยูแนวแนวตรงไปฝั่งห้องน้ำยายกูอะ
อ่า อ๋อหันมาฝั่งนี้
อ๋อเออ
เออ
อืมอีเหี้ยบอกว่าแต่แรกก็จบไปสัตว์
พ่อมึงนี่
<laughs>
คนพ่อมึงนะโอเค
เอ้าคือยังไงอะ
ไอสัตว์เอ้ย
ตรงไหน คือยังไงวะ
ไอควายมึงงงเฮียอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อนึกออกแล้ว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  นึกออกแล้ว
เออแล้วมึงเอาตัวไฟตัวมาไว้ฝั่งนี้เออแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงงงเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อเออ
ขยับใหญ่โซฟามาติดกันครับขยับใหญ่โซฟาติดกัน
เนี่ย อีเหี้ยกูงงตั้งนานสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ เงี้ย
ฝั่งห้องน้ำยาก
อย่างงี้ไหม
โอเคอย่างนี้นะครับแล้วก็วางโต๊ะโต๊ะที่แบบไว้รองไว้ไว้วางพวกกาแฟกาแฟครับ
ไม่ไม่อ๋อคือเปิดประตูเข้ามาเจอโต๊ะทีวี
เย็ดแม่เอาตัวเดียวตัวเดียว
นี่วางวางไว้ตรงกลางโซฟาครับ
ตัวไหนอะ
ตัวที่มันหรูๆครับ
เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
เอาวางไว้ตรงกลางพอดีครับแบบ
นี่เหรอ
เดินออกได้อะนี่นี่วางหันหน้าฝั่งนู้นครับหันหน้าไปฝั่งนั้น
หัวเข่าชนเองโง่
แนวนอนสิครับโอเค
เดินเข้าไม่ได้นะเนี่ย
เออมันเดินเข้าไปนั่งไม่ได้
ขยับโซฟาต้องขยับโซฟาออกครับคุณเฉย
เย็ดแม่กูขยับตอนแรกบอกไม่เอาครับ
ใครจะไปอ่า
เอ้ยผมขอตัวกลางไม่ใช่โซฟาตัวนี้ได้ไหมครับมันแบบมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ขอเป็นตัวอื่นที่ดูดีกว่านี้ครับโซฟา
ตัวไหน
อืม ตัวสีแดงครับตัวสีแดง
นี่เหรอ
สีแดงครับสีแดงอีกตัวหนึ่งครับ
นี่เหรอ
สีแดงข้างๆครับ
นี่ไง
โอเคตัวนี้แหละครับ
น้ำตาลเป็นสีน้ำตาลเป็นสีเดียวกันอีกอะ
เอาเป็นสีน้ำตาลนะโอเค บ้านยายกูแม่งโคตรสวยไอ้บ้านกูนี่หว่า
ไอ้เฮียสุดท้ายนี่บ้านเฮียนี่หรือบ้านหัวหลานหรือบ้านยายวะ หึ
<laughs>
กูอยากรู้จริงๆตกลงบ้านใครหลังนี่นี่
ไม่ชั้นหนึ่งยกให้ยายไงทำเพื่อยายเออ
อ๋อโอเค
ไม่ชั้นแรกไปคือของยายชั้นสองคือของปู่ชั้นสามคือของทุกคน
อืม
<chuckles>
อันนี้อันนี้ขอขอแบบโต๊ะโต๊ะสีโต๊ะสีดีๆนะครับ
ของของยายไม่เป็นทีวีนี้ปะ
<chuckles>
ครับเอ๊ะไม่อันนี้เป็นห้องรับแขกครับคุณเฉย
อ่าเอาทีวีไหนครับทีวีไหนวิ
เอาไปเอาเอาไปโต๊ะโต๊ะอื่นก่อนครับตัวนี้ไม่ค่อยสวย
เออเหรอตัวไม่สวยอ่ะ
ครับ
ตัวตัวไหนครับตัวตัวไหน
อืม เป็นโต๊ะสีแดงครับโต๊ะสีแดง
นี่เอาเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
โอเคครับจะเปลี่ยนสีครับใช่ครับใช่ครับ
นอกห้องอย่างหรูเข้าห้องยายไปเหี้ยอย่างจน
เนี่ย เฮ้ยเหี้ยไม้สักทั้งนั้นนี่ไม้ตะเคียนทั้งนั้นเลยนะนี่ในห้องยายอ่ะ
อืมไอ้เฮียมึงไม่รู้อะไรซะแล้วว่าแม่นางตะเคียนนู่นเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ยายกูอะ
วางอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เขาวางงี้เนี่ยไอ้ให้พ่อมึงดูกันตรงนั้นเลย
ใครเขาวางทีวีอย่างงี้ไว้ถ้าคนเดินเข้ามามันก็เห็นข้างหลังดิ
เออ กูก็งงเหมือนกัน
เออ
เออเขาจะวางให้ติดกำแพงอะไรเงี้ยมันจะเอาอย่างนี้กูเออโอเคไอ้
เฮ้ย
ไอ้นี่เถียงนะคนสวนเถียงนะนี่ว่าไงครับ
นั่นไง
ไอ้เฮียคนสวนเดี๋ยวกูตอบ
เออคนสวนเถียงนะนี่ อันนี้เราวางเราเรามีกระจกตรงนี้ดีไหมครับเพราะว่า
เปิดประตู
ต้องมีครับต้องมีต้องมีเข้ามาแล้วต้องมีกระจกครับคือห้องห้องนี้มันต้องติดแอร์ครับ
เผื่อใครเข้าบ้านเราต้องดูอ่าโอเค
คนแม่งเดินเข้ามาในห้องสะดุดสายไฟหมดกูดูแล้ว
คุณเฉย
เขาบอกที่ฝังดินครับสายไฟบอกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่กูส้นตีนนะคำพูดพวกเนี้ยเอาเป็นกระจกที่มันรูๆหน่อยครับ
อันนี้ได้ไหมครับอันนี้ได้ไหม กระจกที่มันโล
มันมีแบบว่าบานใหญ่เต็มบานอ่ะพี่เฉยเลื่อนลงมานั่นน่ะน่ะอ่าบานใหญ่เต็มบาน
นี่เหรอ อันนี้ไหมอันนี้ไหม
อันนี้นี่นี่ผมขอเป็นบานสุดท้ายเลยครับเห็นบานสุดท้ายไหม
นี่เหรอ
นั่นแหละ
โอ้โห
ไอ้เฮียมันหัวโขกตายไหมมึงคุณคิด
เอาไปไว้ข้างนอกครับอันนี้ไปไว้ข้างนอก
ไม่พี่เฉยคลิกทำ
ว่าไงอ่ะ
มันต้องอยู่ข้างนอกไม่ใช่เห
ไปอีกด้านหนึ่งดิ
ไปไว้
รอ
อ่ะ
ข้างนอกครับคุณเฉย
คลิก
อันนี้นี่เหรอ
โอเคอย่างนี้นะครับ
อี
ที่ผมต้องการ
อ่า
โอเคอย่างนี้นะครับอย่างนี้แหละสวย
อะไรวะ สูงไหมอะไรประมาณนี้ไหม
โอเคครับสวยสวยสวย
เนี่ยประมาณนี้นะ
ครับได้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับที่ผมต้องการ
อืม
เอ้ยพี่เฉยชั้นหนึ่งผมคุมทุนเอ้ย
คุม
พูดที่อะไรเนี่ย
โคนทุม
คุมโทนต้องคุมโทนนะ
สีอะไรอ๋ออ่านแชทมาใช่ไหมครับอันนี้
เออเออลืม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 ผู้ช่วยสถาปนิกผู้ช่วยสถาปนิกบอกเมื่อกี้
อ่านผู้ช่วยสถาปนิกมาใช่ไหมครับอันนี้ โอเคสีขาวโอเค
ต้องสีขาวนะครับต้องสีขาวเด้อ โอเคครับ
ทีวีมันขาวไม่ได้อะ
ทีวีมีสีขาวไหม
นั่นเอ้ยมีครับมี มีด้วยครับ
โอ้ ไม่เอาครับอันสีดำ
สีขาวนี่แหละที่เช็คนี่ไงคุมโทนของจริงแต่เหี้ยตะใครอย่าหลงเข้าไปในห้องยายนะไอ้สัตว์
โอเคครับโอเค
หลุดทูน
มึงดูดิ
ไม่ห้องใหญ่นี่ต้องล็อกแบบของขอเป็นประตูที่แบบล็อกล็อกแน่นหน่อยนะ
โอเค
เข้าได้เฉพาะยายอ่ะเออ
ครับ ใช่ครับเขาได้เฉพาะยายกับหลานพอครับ
อาจจะเปลี่ยนประตูใช่ไหมครับเอาง่าย
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนครับประตูนี้นะโอเคแล้ว
อ๋อ อ่ะนี่เสร็จละห้องนั่งเล่นเอามีพรมไหมที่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 ตีนอย่างเงี้ย
ต้องมีครับต้องมีต้องเป็นสีแดงนะครับเอ้ยไม่ได้ดิสีแดงได้ต้องสีแดงครับสีแดงครับ
สีขาวดิพรมอ่ะ
โอเคครับได้ครับ กูเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่มึงคนเลือกอ่ะ
ไม่ได้ไม่มึงโอ้ยอีเหี้ยมึงเลือกสีขาวเองอันนี้นี่ได้ไหมเนี่ย เนี่ย เชี่ย รู้ว่าบ้านเช็คเยอะเลยได้ไหมเนี้ย
ไอ้เหี้ย ได้ครับได้ได้ได้โอ้โหกำลังดีเลยครับ ขอขอที่วางวางบนโต๊ะ
ฮะ
โต๊ะนี้หน่อยครับ
อะไรครับ
โต๊ะตรงกลางโซฟาครับต้นไม้อะไรก็ได้ครับมีมีอะไรวางไหม
นี่ไหม
อะไรอ่ะ
อันนี้เอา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 ไหมครับลำโพงแบบชุดเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ลำโพงนี้ต้องไว้ข้างโถไม่เอาครับไม่เอาครับดูดูเธอท้าไปหน่อย
เอารูปปั้นเหรอรูปปั้นเหรออ่า
โอเคครับรูปปั้น
นี่ก็ได้อ่ะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเหี้ยอะไร
อันนี้ไปไว้หน้าบ้านได้ไหมมันเมื่อกี้ นี่ครับขอขอสิงโตขอหมาหมาหน้าบ้านหน่อยครับมีไหม
มีเดี๋ยวดิทำตรงนี้ก่อนดิ
โอเคก็ทำตรงนี้ก่อนไงครับเอ้ยคุณด่าทำไมอ่ะ
อีเหี้ย ไหนไหนไอ
โคมไฟครับเอาไปโคมไฟดีกว่า
อันนี้ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ห้องยายผมลืมโคมไฟนะคุณลืมเอาไป
มีแล้วไอ้ควายน่ะติดหลังคา
ไม่ไม่ผมหมายถึงโคมไฟตั้งอะครับ
มันไม่มีที่ตั้งไอ้โง่กูถามมึงแล้วมึงบอกไม่มีที่ตั้ง
โอเคงั้นไม่เป็นไร
ห้องนี้เอาอะไรเอาเอาเช่นอะไรตั้งตรงไหนไฟอ่ะนี่เหรอไฟสามดวงนี่เหรอ
โอเคครับโอเคโอเคเอาเอาแบบหลู่อันนี้ได้ไหมมีหลู่อันนี้ไหม
เดี๋ยวกันนี้เหรอ ก็นี่ไงเนี่ย
โอเคอันนี้โอเคครับ
ไม่มีสีขาวด้วยมีสีเนี่ย เออ อ่ะ
User left your channel.
เสร็จเสร็จไหมอันนี้เสร็จไหมข้าง
โอเคครับอันนี้โอเค
User was moved out of your channel.
ล่างเล่นนี่ อะไรครับ โต๊ะไหมโต๊ะเอาโต๊ะมาหน่อยไหม
เอาเอาครับเอา
เนี่ยวางไหนครับวางไหน มุมนี้เหรอ
เนี่ยแหละครับวางตัวนั้นเลยแล้วก็เอาลำโพงไปตั้งครับ
ไหนบอกไม่เอาครับมันเทอะทะไม่ใช่เหรอ
จอย Xbox ครับจอย Xbox
อืม
แล้วมันจะเดินเข้าโซฟาได้ป่ะอย่างเงี้ย
เออ ไอ้เหี้ยนี่ติดโง่นะ
ข้างๆครับข้างๆข้างๆข้างๆเดินได้
อันนี้ละกันนะเนี่ยอันเนี้ย ได้ปะโอ้โหเหี้ยแปลกๆไอ้เหี้ยมันโต๊ะสารกูขายดีกว่าครับยิงสถาปนิกบอกว่าขายดีกว่า
โอ้เอาออกเลยครับ เอาออกเลย เอาออกเลย
นี่ไงพี่เจก็เอาลำโพงแบบว่าติดผนังไงเนี่ยอันนี้อันที่สองอันที่สาม
ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้พอ
อืม
ตีห้องปิดให้ผมด้วยครับ
นี่ไงลำโพงติดผนังไม่เอาเอาเนี่ยติด บึ้มบึ้ม
ตีห้องปิดด้วยครับตีห้องปิดด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยสึกปิดห้องด้วย
เอาหน้าต่างเอาหน้าต่างติดไอ้ประตูติดด้วยครับ
อืม
ทุกอย่างต้องมี นี่แหละ
ชนกับห้องยาย
หมด
มันมาชนกับห้องยายกูแล้วกูจะเดินขึ้นชั้นสองยังไงล่ะครับไอ้โง่
ไม่ก็เดี๋ยวทำไม่ได้ไงทำแบบว่าเออทำซุ้มเดินก็ได้
กับประตูเดินไปไงไปช่องซุ้มอ่ะ
โอ้ไอ้เฮียบ้านกูแม่งเฮียอะไรเนี่ย
เอาไงนี่จะปิดห้องเลยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ปิดแล้วไม่ปิดแล้วครับเราปล่อยไว้อย่างนี้เลย
โอเค โอเคอันนี้เสร็จไหมตรงนี้เสร็จไหม
เสร็จครับเสร็จเสร็จเอาเอาอะไรวางไว้ตรงโต๊ะเลยครับลืมวางตรงโต๊ะนะ
อ่าแล้วห้องครัว โอเคโอเค
ไม่มีอะไรวางตรงโต๊ะเลย
ต้นไม้ไหมสักต้นหนึ่งเนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ย เนี่ย ได้ไหม
อืมเอาเป็นต้องเป็นรูปปั้นดีกว่าครับตรงนี้ไม่ควรมีต้นไม้ครับ
เนี่ยอะ โมเดลบ้านเล็กๆอะเอาปะล่ะ เนี่ย
โมเดลบ้านเหรอเอาเป็นหมาเลยมันเป็นหมาเห็นหมาไหมตัวแรกอ่ะ
เนี่ย นี่เหรอ
สิงโต
นั่นแหละเออนั่นแหละเอาสิงโตเหรอครับ
มัน มันจะบังทีวีหรือเปล่ามันจะบังทีวีหรือเปล่าจะดูอะ
นี่คุณเป็นเจ้าของบ้านแล้ว
เออเสียงเจ้าของบ้านน่ะ
นั่นไงกูวางไปละ
ขอขอรีโมทรีโมทวางไว้นะครับมีไหมรีโมท
รีโมท รีโมทวางหาพ่อมึงเหรอทีวีกดกับมือถือได้แล้วยี่ห้อเนี้ย
โอเคครับได้ครับได้ได้ได้โทษทีโทษทีโทษที
เออเอาไอ้ไอ้ตรงลงตรงนี้จะคือทำเหี้ยอะไรครับไอ้ที่
ไหนครับตรงไหน
แหลมออกมานิดนึงเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้เป็นห้องน้ำได้ไหมครับห้องน้ำเผื่อมีคนมีคน
ห้องครัวอ้าวแล้วห้องครัวเราอะเราไม่มีห้องครัวเหรอ
ห้องครัวอยู่ไหนอะ
ห้องครัวห้องครัวขึ้นชั้นสองเลยครับ
อ๋อ
เอ้
แล้ว
แบบ
ยอันนี้ต้องเป็นห้องครัว
ยายทำไงอะยายทำไงอะ
อันนี้ต้องเป็นห้องครัวครับอันนี้ต้องเป็นห้องครัวนะ
ยายทำไงอะอ่าห้องครัวเล็กๆละกันแค่นั้นพอ
อืมห้องครัวห้องครัว
ตอกตอกแก๊สก็เก่าไม้ฟืนให้ยายละกันตรงเนี้ย
ไม่พี่ตีเคาน์เตอร์กันตีเคาน์เตอร์
เอ้ยคุมโทนสีขาวคุมโทนสีขาวไว้สัตว์
ไม่มันเปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนสีได้ครับ
ไม่เอาผมอยากได้แบบหรูๆโอเค
นี่เหรอ ตรงไหนวางกลางเลยไหมแล้วก็โต๊ะเคาน์เตอร์อยู่ข้างซ้ายขวา
วางเป็นมุมมุมโอเคได้ครับได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ครับได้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  โอเคโห
แล้วก็นี่เป็นอ่างตรงนี้เป็นอ่างอะ
พี่เฉยให้เครื่องล้างจานด้วยบ้านเนี้ยหรูใช้เครื่องล้าง
อืม
ไม่รู้ยายทำไม่เป็นครับยายด่า
จาน
ยายใช้เป็นครับยายใช้เป็นมีรู้ดีเฮีย
แน่ ยายบอก
มันอยู่
โง่
ถูมือ
มันมันอยู่ในไมโครเวฟพี่เฉยตรงไมโครเวฟ
เอาตู้เย็นด้วยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
นี่อันสุดท้ายเครื่องล้างจานนะ
นี่กำลังจานแล้วกันอ่า
โอเค
พี่เฉยใส่ไปแล้ว
อ้าวเหรออ๋อมันมันจะใส่ให้เลยเหรอ
อ่ามันซ่อนเข้าไปข้างใน
เฮ้เอาเครื่องทำกาแฟไหมยายกินกาแฟไหม
กินครับยายกินกาแฟ
ไม่ตอนนี้เต็มเคาน์เตอร์แล้วไม่มีที่ทำอาหาร
อืม อ่าเดี๋ยวเต็มละเสร็จละ
อืมโอเคครับนี่นี่
ตู้เย็นครับตู้เย็นตู้เย็น
วางฝากวางไว้ข้างๆนะครับข้างๆ
วางอะไรครับข้างๆ
ตู้เย็นไฮเทคสุดครับตู้เย็นไฮเทคสุด
เฮ้ยเอ้ยผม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 มีแนวคิดครับคุณพลากร
อ่ะผมผมจะขอดู
เราเราตีโป่งออกมานิดนึงนะตีโป่งออกมาวางตู้เย็นน่ะ
ผมขอจะ
ตีโป่งออกมาเพราะว่าเราไม่มันจะได้ไม่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเกินไปครับเราตีโป่งออกมานิดนึงแบบไว้หน้าต่างไว้ตู้เย็น
อืม ไม่เอาครับ
เย็ดแม่ไม่ซื้อด้วยโอเคครับ
<laughs> โอเค
ต่อ
วางตู้เย็นเลยครับ
คำนี้ขึ้นเลยคุณเป็นเจ้าของบ้านเหรอครับ
อืมไว้ไหนครับ ไว้นี่เลยไหมครับแบบโลนๆเลยอ่ะเนี่ย
เอ่อ
หันหลังหยิบได้เลยครับสบาย
นี่ยายกูต้องซิกแซกเข้าไปทำครัวเหรอครับเนี่ย
<laughs> วางไหนครับตู้เย็น
เอาวางวางตรงหันหน้าไปทางนี้ครับหันหน้าไปทางหน้าบ้านครับ
อันนี้แล้วก็วางมุมไหนมุมนี้เหรอ
โอเค วางวางมุมสามโอเคครับตรงนี้โอเคมาก
อืม
แล้วก็วางโต๊ะไว้วางพวกกับคงกับข้าวครับเผื่อหลานมากิน
มันเป็นเคาน์เตอร์ดีในเนี่ย
ไม่ไม่ไอ้นี่โต๊ะกับข้าวอยู่ตรงอันที่สี่พี่เฉยอันนี้มันเป็นรูป
เนี่ยเหรอ
อีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันที่ห้าอันที่ห้า
อ๋อเนี่ยเนี่ยอ๋อ
อ่าโต๊ะกินข้าว
อ่าเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับ
แต่ยายนั่งคนเดียวไหมครับแบบโต๊ะกลมคนเดียวแบบเนี้ยข้างตู้เย็นน่ะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับคุมโทนสีขาวนะบ้านผมข้างล่าง
อันนี้เหรอนี่เหรอ
อื้อหือไอ้เหี้ย
เอาตัวไหนอะ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงโต๊ะที่ไว้วางรองของนะครับคุณเข้าใจไหม
วางรองของคือเฮียอะไรวะ
ไม่ใช่โต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวไว้ก่อนครับแล้วผมจะเอาแบบ
เทียนแปลไทยเป็นไทยหน่อย
<laughs>
โต๊ะวางของ
โต๊ะ
ผมจะเอาโต๊ะ
อันนี้ไงไอแถวบน
โต๊ะใส่ พวกชงชามแล้วก็ช้อนนะครับพวกใส่อาหารนะ
อ๋อมันเป็นเคาน์เตอร์ครับมันเป็นเคาน์เตอร์
อ่ามันอยู่ในมันอยู่ในอันแรกอัน
ครับครับนั่นนะครับนั่นนะครับ
มันอยู่ในเมนูนี่แหละครับ
แรกอยู่อันแรกอันบนอันบนเฉยๆอ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ย
อ่านี่นะครับนี่นะครับไอ้เหี้ย
อ๋อ
โง่นะ เอาวางไว้ข้างตู้เย็นเลยครับ
ทำไมมันสูงจังเลยครับเอาตรง
ไม่กำแพงพี่เฉยเปลี่ยนกำแพงกันดีแล้วดึงลงมา
ไม่มึงช่วยทำกับบ้านกูให้ลงมาหน่อยได้ไหมครับกูขอร้องละ
อ๋อ อ่าไหนไหนกำแพงไว้ไหนครับ
กำแพงข้างบ้านกูมึงดึงลงมาดิสัตว์
<laughs> แล้วไอ้นี่ลอย
มันมันคือเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วยายมึงจะกระโดดขึ้นมายังไงเนี่ยไอ้เหี้ยปีนตู้เย็นขึ้นมาหยิบของไงกูถามหน่อย
อันนี้ แล้วมันนี่อ้า คืออะไรอ่ะ
ที่ใส่จานไง ไม่พี่เฉยคลิกอันหนึงก่อนอ่า
อันนี้ไง เอาไหนครับเอาไหนเลือกเลือกครับ
User left your channel.
เคาน์เตอร์กลางแบบครัวฝรั่งพอดีมันเป็นยายไทยครับ เอาตู้ไหนเฮียเจ้าของบ้านเย็ดแม่จะได้ตรงอื่นต่อ
เออผมผมผมดูอยู่ครับเออตัวตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
User joined your channel.
วางไหนครับ
กำลังโอเคครับ
วางไหนวางไหน
อืมวางไว้ฝั่งตู้เย็นนะวางไว้ฝั่งฝั่งตู้เย็น
ตรงนี้เหรอ อ้าว
โอเคครับมุมนี้โอเคมาก
นี่เหรอ
โอเคครับวางไว้สโอเคโอเคโอเค
อืม
วางไว้ตู้เดียวครับแค่นี้พอบ้านครัวครัวมีแค่นี้พอ
กูรู้ทรงละยายแม่งล้างถ้วยลำบากนี่เดินช่องนี้ลำบากวางนี่ดีกว่าครับผมแนะนำ
โอเคโอเคได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
อะไรต่อครับตรงนี้ให้เสร็จแล้วห้องครัว
นี่นี่เห็นตู้ตู้อันท้ายไหมเห็นตู้อันท้ายไหม
นี่เหรอ
ตู้เออโอเคครับเอาไปวางไว้ข้างล่างตู้เย็นนะครับข้างฝั่งฝั่งข้างตู้เย็นนะครับ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออตรงนั้นแหละครับ
มันจะเดินไม่ได้ยายมันจะล้างถ้วยไม่ได้
มึงจะเถียงทำไม
โอเคเจ้าของบ้านว่าอย่างงั้นกูก็ต้องซื้อ
เออเดี๋ยวเจ้าของบ้านได้
โอเคอันนี้เอาครัวครับห้องครัวยายครับอันนี้
โอเคโอ้โหชั้นแรกเป็นชั้นที่สวยมาก
เจ็บแม่บ้านไม่น่าอยู่เลยกูไม่อยากอยู่หลังนี้เลยไอ้สัสขนาดกูออกแบบว่า
ไอ้ยติดหน้าต่างไหมติดหน้าต่างไหมจะได้ไม่ทึบอ่ะ
ไอ้เหี้ยตีโป่งออกมาหน่อยไหมมันจะได้แบบมีพื้นที่เดินไม่เอา
เฮ้ยกูแม่งไม่ชอบใจมึงเอาตรงนี้สักนิดเลยวะ
ขออนุญาตลักไก่นะครับขออนุญาตตีโป่งออกมานะ
ติดหน้าต่างไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมผม cancel เลยนะ
ครับ ขออนุญาตตีโป่งนะครับ
ผม cancel โครงการคุณเลยนะ
ขออนุญาตตีโป่งนะครับ ผมขออนุญาตตีโป่งออกมาหน่อยนะครับผมไม่ไหวแล้วครับตรงนี้อ่ะ อีเหี้ยมีเจ้าของบ้านเดี๋ยวเป่าโง่ๆสัตว์
<laughs> โอเคครับอ่าโอเคโอเคอันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณผมจะยอมให้คุณทำ
ทุบกำแพงตรงหน้าตู้เย็น
มึงเหมือนโง่ไงอีเหี้ยเนี่ยจบแค่เนี้ยเห็นไหมมันก็มีที่เดินออกไปนิดนึง
ตู้เย็นลอยครับตู้เย็นลอยครับไอ้สัตว์
ไหนรอยพ่อมึงหรอ
โอเคไม่ลอย
เล่น GTA เหรอครับเดี๋ยวเข้าครับ ขายกี่ล้านบ้านหลังนี้ฮะไอ้เหี้ยกูโอ้โหล้านนึงกูยังคิดเลยเข้าเดินเช็คในบ้านอ่ะ
<laughs> ติดอันนี้ไหมติดหน้าต่างไหมเนี่ยติดหน้าต่างไหม
ยกเว้นนะ เออติดหน้าต่างตรงนี้ไหมแบบ
ติดติดครับติดติดยายไว้โยนแบบพวกน้ำน้ำผัดผักอะไรออกจากบ้านครับ
อันนี้อันนี้ไหมครับแบบคนเห็นยายทำครัวเลยอ่ะ
ไม่จะโยนเป็นหน้าบ้านทำเหี้ยเลยนะครับไอ้โง่
<laughs> อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ ครัวเปิดไง
โหสวยครับสวยเลยอันนี้โอเคเลย
ไอ้แจ็คพ่อมึงเหรอครัวแบบเปิดแต่ยายคนเห็นหมดยายทำแกงส้มอ่ะ
ไม่มันก็ขึ้นไม่หน่อยดิเอาแบบหน้าต่างเล็กๆดิ
อ๋อ อันนี้อันนี้เหรอ
โอเค
นี่เล็กเหรอ
โอ้โหเล็กบ้าน
บานเท่าเดิม
เฮ้ย
<laughs> อันนี้นี่นะอันนี้โอ้โหเหี้ยหรูเกินอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
โอเคอันนี้โอเคเลยครับโอเค
เนี่ยหน้าครัว
อันนี้สรุปใครเป็นคนเลือกครับเนี่ย
มึงอันไหน
นั่น
กูเอาแบบอันหน้าบ้านนะครับ
อันนั้นอันนี้เหรอ
เห็นไหมอันใหญ่อันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้เหรอ
เอออันนี้นะครับ
อันนี้ใช่ไหม
งะหันไปหน้าบ้านครับนี่
นี่ไง ตำหน่อยไหม
อะไรนะครับ
ไอ้เหี้ยแบบครัวฝรั่งเลยนี่บ้านฝรั่งเลยนะนี่ที่มันทำอย่างเงี้ย
นี่โอ้โหแม่งโคตรดื้ออะ
ฮะ
โคตรเวเล่ดื้อ
เอ้ย มันมันสลับผิดทางนะครับผมว่าคุณเทียนนี่ ที่ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่ <laughs> มันหันผิดทางครับเดี๋ยวยายเดินลงไปล้างถ้วยนอกบ้านครับ
อ๋อ ไม่แต่มันฝังเข้าไปข้างใน นั่นไงไม่พี่เฉยต้องเอาเคาน์เตอร์ออกมาก่อนแล้วเอานี้ฝังเข้าไปใหม่
อ๋อเหรอ อีเหี้ยยายบอกว่ากูเกือบไปทำครัวนอกบ้านนะนี่
<laughs>
ไอ้เฮียมึงแม่งทำให้ยายกูต้องลำบากนะไอ้เหี้ยเฉย
เอากำแพงลงก่อนไม่ใช่
ไอ้สถาปนิกกูควย
<laughs> ไม่ใช่
เนี่ยจบละ
นี่โอเคครับโอเค
อืมเนี่ย โอเค
เออใช่
เรียบร้อย
แม่งสวยมาก <laughs> สวยมากอ่ะ
อืมอันนี้มีไฟไหมครับห้องครัวนี่
มีครับต้องมี ขอเป็นไฟดวงเล็กๆนีออน
เอ้ยติดนี่ด้วยที่ที่กันไฟไหม้พี่เฉยที่กันไฟไหม้
เออ อ๋อนี่นี่นี่เอาเอาไหมครับกันไฟไหม้นี่
เอาครับเอาครับเอา
เอาอันแพงหรืออันถูก
อันแรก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 
เอา บ้านผมมาขนาดนี้แล้ว
เอาอันถูกโอเค
เอาถูกครับเอาถูกบอก
ตรงนี้นะตรงไหนตรงไหน
<laughs> เอาแพงดีสัตว์
ตรงนี้ละกันกันไฟไหม้โอเค เฮ้ยเดี๋ยวทาสีก่อนนี่ที่บ้านยังไม่ทาสีเลยอ่ะ กดเลยนะเทียน
อีอี
บ้านมันต้องสีขาวครับ
โอเคโอ้โหเหี้ยครัวโคตรสกปรกที่นี่บ้านสีขาวด้วย
เปลี่ยนประตูเปลี่ยนประตูหน้าบ้านหน่อยได้ไหมครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ครับบ้านนี้ไม่ชอบเลย
นี่เหรอ
ประตูบานอื่นนะครับ
บ้านไหนครับ
เอาเป็นแบบสองบานดิพี่เฉยสองบาน
เอาแบบเป็นสองบานนะครับ
เปิดมาอลังการอะไรอย่างงี้ปะ
ไอ้นี่ครับอันอันนี้อันอันรองท้ายอันที่สามบรรทัดที่สามนี่
นี่เหรอ
เออบรรทัดที่สามสิครับอันนั้นมันสี่ครับไอ้โง่
นี่เหรอ
อันนี้นะครับโอเคอันนี้เลย หันหน้าไปทางนู้นนะครับประตูต้องหันหน้าไปทางนู้นนะ
แล้วทำไงให้มันสูงวะเทียน
พี่เฉยเห็นนี่ไหมไอ้ไอ้เนี่ยที่มันเป็นประตูสามอันอะฝั่งซ้ายอะพี่เลือกอัน
อ๋อโอเคอันนี้ไง อันเนี้ย
เอ้ยมันไม่มีไม่ไอไออันแบบว่าสามชั้นลองดูอันสองชั้นพี่เฉยอันที่สองอะ มีไหมมี
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีนี่
อ่ะมันต้องหันไปทางไหนนี่อ่ะไหนไหนวางนี่วางไหนวางนี่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่ะ
อะไรครับนี่วางไว้หน้าบ้านแล้วก็ประตูประตูต้องหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับเอ๊ะอย่างนี้ถูกนะ
อันนี้เถียงสถาปนิกไหมนี่
ไม่ได้เถียงครับ
อ๋อ ห้องครัวไม่มีไฟเลยนะห้องครัวไม่มีไฟเลยนะ
โอเค สวยมากครับสวยมาก เป็นบ้านที่แบบ very good ไปเปลี่ยนห้องสีห้องน้ำยายผมนะผมเห็นแล้วขัดตามากเลยครับ ขอร้องอ่ะ <laughs> พอไปเปลี่ยนสีห้องน้ำยายผมหน่อย นี่คุณขัดตาเลยครับ
ไปแล้วห้องนอนยายไม่มีผนัง
สีขาวไหมเนี่ย
สีขาวไปเลยครับสีขาวดีกว่าครับสีขาวดีกว่าครับมันต้องคุมโทนแล้วล่ะ
สวยเลยนะดิ เออ เอออันนี้แบบมีหน้าต่างหน่อยไหมเพื่อแบบมึงลงมาดูยายเฮ้ยยายกูเป็นลมหรือเปล่า
เออนี่นี่ต้องปิดต้องปิดเอามีหน้าต่างข้างข้างไอ้บันไดหน่อยครับข้างบันได
หน้าต่างไหนอะ
นี่หน้าต่างข้างบันไดตรงนี้ครับ
นี่ไงมีแล้วนี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมหมายถึงข้างบ้านยายผมอะครับข้างห้องยาย
หน้าต่างไหน กลางบ้านยายเอาตรงนี้เหรอ
คือจะส่องเข้าไปในห้องเหรอ
ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้
อย่างงี้ไหมครับ
อืม นี่ครับอย่างนี้แหละ
สัตว์หน้าต่างบ้านแม่งอยู่โคตรผิด
โอเค
ไม่
ประเภทอะไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไม่เหมือนกันสักอัน
ไอ้คุณคุณคุณช่วยทำหน้าต่างให้มัน ผมขอหน้าต่างรอบบ้านให้มันเป็นเหมือนหน้าบ้านหน่อยได้ไหมครับ ชอบผมชอบอันนั้น
เหมือนอันไหน อันนี้เหรอ
เหมือนเหมือนหน้าบ้านนะครับไม่ใช่ครับหน้าต่างเออต้องเป็นแบบนั้นให้หมดนะครับ
นี่นี่ อันนี้ก็ต้องเอาออกใช่ไหมครับอันเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องออกครับอันที่มีม่านไม่ต้องออกมึงเอาออกมาแล้ว
ออก นี่ไงนี่ไง
โอเค โอเคครับอันนี้โอเคมากผมชอบผมชอบผมซื้อ บ้านกูแม่งโคตรมืดไอ้เหี้ย นี่ครับนี่ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ด้วยปิดหมดเลยครับ
เนี่ยได้ไหม
ไม่ติดไม่ติดม่านครับไม่ติดม่านครับพอดีว่าผมโทรไปสั่งมาแล้วไม่เอ้ยติดติดได้ครับติดได้โอเคสวยมากครับคุณเฉย
เนี่ย
นี่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับเปลี่ยนตรงนี้ด้วย
อุ้ยยัดแม่กู ตรงไหนติดม่านไหมตกลง
ติดครับติดติดต้องติดแล้ว
อืม
โอ้โหแบบ
แล้วตรงนี้ติดม่านไหม
ติดครับติดติดรอบบ้านผมสวยมากอ่ะ
ม่านสีอะไรครับ
บ้านสีแดงครับ
สีขาวไอ้โง่คุมโทน
โอเค
ไม่ไม่ไม่มีสีขาวอ่ะ
ใครจะคุมห้องใครมาดูห้องยายกูครับเนี่ย
สีนี้แล้วกัน ตรงไหนอีกอะ นี่นี่ไม่ต้องมีม่านนะเผื่อไฟไหม้นะอันเนี้ย
อ่ะตรงนี้ไม่ต้องมีครับตรงนี้ไม่ต้องมีครับ
เฮ้ย
เออตรงตรงนี้อืม
โต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าว
เออ
น่าผมผมผม
เอาโต๊ะกินข้าวไหม
นั่งนึกอยู่นะ โต๊ะกินข้าวต้องมีครับข้างเออเดี๋ยว เออได้ครับได้ครับตรงครัวเลยครับตรงครัวเลย
เนี่ยกันไม่ให้เดินเลยครับเอาง่ายๆอยู่ในในครัว
ปีนข้ามไป
ไม่เอาไม่เอาครับ
เนี่ยตรงนี้ต้องตรงนี้ครับแบบมานั่งกินตรงนี้
เออต้องตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนึกเอาขยับ โอ้ยเฮียแดกแดกข้าวข้างห้องที่ยาย เดี๋ยวแบบนึงนะ
ไม่เราไม่รู้เขาไม่รู้ว่าห้องยายมีอะไรบ้างเอาง่ายๆเป็นบ้านเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่บ้าง
โอ้โหแม่งโคตรแรง
เอาตัวไหนตัวไหนนี่ก็ได้นี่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  เออไว้ไว้ไหนไว้เนี่ยได้นะนี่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 มุมเนี้ย
ครับได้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 
เออเก้าอื้อเก้าอื้อ เนี่ย นี่เทียนตรงนี้มันนี่เดินเข้าได้ป่ะถ้าวางอย่างเงี้ย
ไม่โอ้โหบ้านกูมีตั้งหลายล้านคนมึงให้กินข้าวแค่สองคนเองเหรอ
มีมีแค่พลากรคนเดียวนะห้องยายยังไม่รู้เมื่อไหร่ยายจะมาด้วยนะนี่
โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
อ่ะ
โอเค เอาไปโต๊ะโต๊ะอื่นได้ไหมแล้วขยับห้องผมออกมาอีกหน่อยอ่ะ
ไหนครับไหนบอกจะไม่ต่อเติมแล้ว
อันนี้ผมตีให้ครับผมตีให้
อันไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนอันนี้คือตีโป่งอีกเหรอนี่ตัวตีโป่งอีกเหรอ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ ใช่ครับตีโป่งออกมาครับให้ให้โต๊ะวางกินข้าวผมใหญ่ๆหน่อย
อืม ตีโป่งมุมไหนครับเทียนกดยังไงนะตีโป่ง
ไหนนะพี่เฉยอันไหน
อ๋อนี่นี่ดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้อ่าเนี่ย
อันนี้เดียวครับนิดเดียวนิดเดียวดึงดึง
อันนี้ตีอย่างนี้เหรอ
โอเคครับนี่สวยสวยมากโอเค
นี่เหรอนี่เหรอ เหลืออีกเหลืออีก
พอแล้วครับพอแล้ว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 
เนี่ยจบเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอากลับครับเอากลับเอากลับสามล็อกครับ
นี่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 
สามล็อก
<laughs>
โอเค
แล้วโต๊ะอยู่ไหนครับโต๊ะอยู่ไหน
เอ่อโต๊ะกินข้าวเหรอ
ยาวๆนี่เหรอครับ
เอาแบบหรูๆหน่อยหรูๆอะหรู
อันเนี้ยหรูๆเลย
ๆอันนี้มันไม่หรูครับ
หรูๆคืออันไหนนี่เหรออันเนี้ยเนี่ย
อันนี้โอเคอันนี้ได้ครับอันนี้
แล้วโต๊ะกระจกอันนี้ดีครับ
นี่ครับโอเค วางแนวนอนนะ
วางไหนนี่เหรอ
เอาวางสวยครับสวยสวย
นี่นะ
นะครับได้ได้แล้วก็วางโต๊ะสี่ตัวครับสี่ตัว
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ครับเข้าใจไหม
วางไงวะโต๊ะสี่ตัว โต๊ะสี่ตัวคืออะไรครับ
เอาวางโต๊ะสองตัวพอไอ้เหี้ย
วางโต๊ะนี่สองตัว
แม่งโคตรโง่
มันไม่พอครับ
กูหมายถึงโต๊ะนั่งกินข้าวเก้าอี้โอ้กูพูดผิดเองแหละ
เจ็ดแม่
ขอโทษ
ผู้ด่าพ่อมึงเหรอเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยซ่าน
เรามันก็ต้องผิดพลาดกันบ้าง
นี่ไงนี่ไงก็นี่ไงมันได้แค่สามครับมันได้แค่สาม
โอเคได้กันสามโอเคครับ
เออ
โอ้โหเฮียบ้านแม่งโคตรน่าอยู่
ลูกค้าเรื่องมากฉันเหนื่อยมาก
สวยมากอ่ะ
ทำไมว่าครัวสวยเฉยเลยวะ
ห้องครัวสวยมากครับ
ถ้ากูไม่ตีโป่งมึงออกมามึงก็ไม่สวยอย่างนี้หรอก อีเหี้ย เอาไหนต่อครับ
นี่ไงพี่เฉยมันเพิ่มเก้าอี้ได้นะ
ทำได้เหรอ
เป็นสีที่พี่ก๊อปไว้ข้างๆไงมุมข้างๆอ่ะมันวางได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เหรอนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ วางไหนวะ
ก๊อปเก้าอี้มาดิอันนี้ไม่ใช่เก้าอี้อันนี้พี่ก๊อปพื้นมา
ฮี อันไหนนี่เหรอ
อ่านี่ไงวางได้นี่ไง
นี่แหละครับ แล้วก็วางไว้ตัว perfect
Perfect คือที่อะไรครับ perfect แปลว่าอะไร
perfect ครับ perfect ครับ perfect ได้มันตีไอ้แค่โง่ปะผมโดน
perfect ไอ้ตรงนี้จะวางอะไรครับตรงนี้ตรงนี้
ผมโดนหักสามพันละ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอครับ เดี๋ยวผมขอนึก
เนี่ยยังโล่งอยู่เลยครับตรงเนี้ย
ข้างบ้านเหรอครับขอเป็นห้องเออ
ห้องน้ำไหมห้องน้ำข้างล่าง
แบบโต๊ะนั่งเล่นแบบโต๊ะแบบทำคอมทำงานนิดนึงอะเผื่อยายออกมานั่งดู
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา
อืมไม่เอาด้วยเนี่ยช่างศิลป์ก็ได้อะเผื่อเล่นหมากรุกอะ เล่นดนตรีอะ
มีโต๊ะพูไหมมีโต๊ะพูไหมอยากแทงสนุก
ออกกำลังกายเผื่ออยู่เนี้ย
ไม่เอาครับยายผมแก่แล้วเล่นไวโอลินเนาะ
ยายพ่อมึงดิมันไม่ใช่บ้านยายมึงหลังเนี้ย
ไวโอลินครับไวโอลิน
มันไม่ใช่บ้านยายมึง
เอ้ยเปียโนครับกูพูดผิดกูพูด
นี่เหรอ
เยอะ
เปียโนเปียโนเปียโน
เปียโนครับเปียโน
ไอ้สัตว์ไวโอลินแม่ง
มันไม่ใช่บ้านยายไอ้เช็คตรงเนี้ย
เปียโนครับโอเค
นี่เหรอ
สีขาวด้วยเปียโนสีขาวด้วย
มันต้อง มันต้องเปียโนสีขาวครับคุณเฉยเลยลม
อืม
สวยครับคุณเฉย สวยมาก ขอหน้าต่างข้างเปียโนข้างหลังนะครับ
ข้างเปียโนข้างหลังคือตรงไหนอะ
ข้างหลังข้างบนเปียโนครับหน้าต่างอ่ะ
โอเคบ้านนี้อันอันอันนี้ไหมครับอันนี้นี่นี่ คุณจะรู้ว่าบ้านนี้รวยมีเปียโนด้วย
ไม่เอาครับ
เอออ๋อ อันนี้เหมือนเดิมกูดูทรง
ใช่ครับ
อืม
นี่เอาเอาไว้เท่าข้างห้องยายครับเอาไว้เท่าข้างห้องยาย
ตามหน่อยเหรออืม
ใช่ครับอือหือ perfect ติดบ้านด้วย
เรื่องมากนะครับนี่บ้านหลังนี้นี่
อย่าลืมติดไฟด้วย
ติดไฟเอออันนี้ห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวค่อยติดไฟทีเดียวครับ
อืมเสร็จครับ
โอ้โหสวย
ตรงนี้อะไรต่อ
สวยมาก
อืม
perfect
ผมว่าคนมีพรมนะครับตรงเนี้ยเอาจริง
โอเคครับแล้วแต่คุณเลยครับ
นี่ไงเย็ดเค
ไอ้เห
โคตรเท่เอาง่ายๆอ่ะ
ี้ ย แหมมันเป็นบ้านที่น่าอยู่ไหมครับ
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงผมเป็นคนทำครับ
โอเคครับโอเค
อันนี้แบบซ้อมมวยครับแบบข้างเปียโน
ไอ้ผมผมขอกีตาร์วางไว้ข้างเปียโนด้วยครับ
เย
เอ้ย็
ด
มุมดนตรีมุมดนตรีนี้
เออเออถูกแล้ว ใช่ครับใช่ครับ
นี่นี่นี่กีตาร์สีอะไรครับ
สีแดงครับ
มีไหมนี่ไหมตรงนี้ไหม นี่อีเหี้ย
คุณจะไปวางข้างเปียโนทำไมคุณวางไว้ข้างหลังได้ไหมครับ
หลังไหน
ข้างหลังเบาะเปียโนครับนี่อย่างนั้นแหละครับใช่ครับใช่ครับ
นี่เหรอนี่เหรอ ตรงนี้สวยกว่าอีกนะครับคุณ โอเคคุณคุณเจ้าของบ้านครับโอเค
เอ้ยคุณอย่าเถียงเจ้าของ
โอเค
ผมขอดูก่อนนะว่าอะไรควรทำต่อ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ในตัวหมากรุกครับ
โต๊ะหมากรุกเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ซื้อครับโต๊ะหมากรุกไม่ซื้อ
นี่เป็นบาร์ครับบาร์เหล้าครับ
โอเคครับแค่แค่นี้แค่นี้กำลังโอเคครับ
อันอันนี้เอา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 ไหมครับอันนี้ซื้อไหมนี่นี่นี่ ว้าวว้าวเผื่อเพื่อนมาปาร์ตี้
อุ้ย ไอ้ผมผมชอบอันนี้นะครับเอาจริง
อย่าครับอย่าอย่าเราควรไว้ชั้นสองจะเป็นความบ้าบอครับ
เอ้ยนี่เป็นไอ้นี่ไงบาร์ไงพี่
เอาจริงแค่นี้พอนะครับเพราะชั้นหนึ่ง
อันนี้เป็นห้องยายครับห้องยายขอเป็นเรียบๆพอโอเคแค่นี้ประมาณ
ชั้นหนึ่งเรา
เรา
ห้องยาย
นี้ครับ
ขึ้นชั้นสองกันไปแล้ว
เรียบเรียบพอโอ้โหห้องยายไอ้เติ้ลห้องยายเรียบเรียบพอ
<laughs>
เย็ดเคเออ
บาร์สไตล์มินิมอล
โอเคนี่อุ้ยโคตรสวยเลยครับตอนเนี้ยคือเข้ามาแม่งคุมโทนโคตรดีแต่อย่าเดินเข้าห้องยายแค่นั้นพอครับเอาง่ายๆ
อืม เอ้ยผม
เอ้ย
ตอนเนี้ย
ขอเนี่ย
ประตูห้องยายนี่เปลี่ยนสีไหมเนี่ย
ในห้องยายผมเป็นสีขาวหน่อยได้ไหม ต้องเปลี่ยนสีประตูยบ้านยายหน่อยครับ หน้าต่างเอ้ยเขาเรียกเออประตูนั่นแหละครับ
อืม
ขอขอเป็นประตูบ้านอื่นนะครับบ้านนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เปลี่ยนให้ผมหน่อยครับ
อันไหนอันไหนอันไหน
อืม
นี่ไหมนี่ไหมมีการ์ตูนการ์ตูนด้วย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่
ยายไม่ชอบเหรอ
ไม่ต้องเสือกได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอเลือกก่อน เอาสีสีเออเอาเป็นกระจกกระจกบานนะเป็นกระจก
อันนี้ไหมครับอันนี้อันนี้ดีไหมที่ห้องยายนี่ ไม่ดี
มันจะดูหรูไหมครับมันดูเหมือนหน้าบ้านไปครับ มันเป็นกระจกครับ
เอาเป็นกระจก อ่าอ่ะอันเนี้ยอ่ะ
โอเคอันนี้โอเคครับ อืมสวยมากครับขอขอข้างในบ้านห้องยายเป็นสีสีขาวด้วยครับเปลี่ยนเปลี่ยนละ
สีขาวแล้วครับไอ้โง่
มันไม่ขาวครับเนี่ยที่ผมเห็นอยู่
ไฟมันเป็นสีนี่ครับ
โอเคงั้นผมขอโทษ
นี่ถูก
ไปชั้นสอง
ยังขอติดรูปแบบหน่อย นี่ครับแบบรูปสีขาวนี่ไอ้เหี้ยเข้ามามันก็มีรูปสวยๆจิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี
อืม very good ขอ พอแล้วครับอย่าอย่าตั้งต่อนะ
นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง นี่ เป็นนักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียงนี่ เรื่องมันเตียงใช้อารมณ์ผสมพันธุ์พาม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 อีกามอขนาด เอ๊ะอันนี้ขำอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเอ้ยแจ็คเหมือนเลยครับอันนี้ อันนี้ไว้ไว้นี่ครับนี่นี่นี่
เอ้ย
อันนี้
ผมว่าอย่าดีกว่าครับคุณเฉยมัน
ไม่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 ผัวยายครับอันนี้ผัวยายต้องติดไว้ในห้องให้ยายด้วยครับ
โอเค โอเคครับโอเค
คิดถึงเหรอคิดถึง
อืม
โอเค
นี่นี่ไว้มุมนี้เลยครับเผื่อยายนั่งคิดถึงครับ
หัวยายโอเค โอเค
อืมคุณตานะ
ยายกูตื่นมาตกใจอีก
อันนี้เสร็จไหมครับชั้นหนึ่งเสร็จไหม
โอ้เสร็จครับเสร็จเสร็จนี่ต้องเสร็จละ
อืม ต่อไปชั้นสองครับแม
อืมสวยมากค่รับสวยมากครับ